วัดดอนหวาย ตำบลในเมือง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ วัดดอนหวาย ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบเก้า หมู่ที่ สาม ตำบลในเมือง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ สร้างขึ้นเมื่อวันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ มีเนื้อที่ สิบเอ็ด ไร่ สาม งาน โดยการบริจาคที่ดินของคุณพ่อบุญ คุณแม่ลี ลุนพันธ์ ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง และผูกพัทธสีมา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ประวัติเจดีย์ธรรมรักษ์ เจดีย์ธรรมรักษ์ เริ่มสร้างเมื่อวันที่ เจ็ด เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือน หก ตรงกับวันจันทร์ ปีมะเสง นำญาติโยมก่อสร้างโดย พระครูสุภาจารโสภณ เจ้าอาวาสวัดดอนหวาย และเจ้าคณะตำบลในเมือง เขตสอง สร้างขึ้นเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พร้อมพระพุทธรูปเงินเก่า หน้าตักเก้านิ้ว บนยอดเจดีย์ชั้นสอง ประดิษฐานพระพุทธรักษา พระพุทธรูปหินหยกสีเขียว ปางมารวิชัย หน้าตัก สามสิบเก้า นิ้ว พร้อมรูปเหมือนหุ่นขี้ผึ้ง พระครูสุนทรธรรมรักษ์ หรือหลวงปู่ปา มหาปัญโย อดีตเจ้าอาวาสวัดดอนหวาย ชั้นล่างเป็นพิพิธภัณฑ์ เก็บรวบรวมของโบราณพื้นบ้าน เจดีย์เป็นรูปทรงแปดเหลี่ยม ยอดระฆังคว่ำ ความกว้าง แปดคูณแปด เมตร ความสูง ยี่สิบสี่จุดแปดเก้า เมตร สร้างเสร็จเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขึ้น สิบสอง ค่ำ เดือนหนึ่ง ตรงกับวันเสาร์ ปีมะเสง